สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่เมืองเคอรีต่อหน้าจักรพรรดิราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่สามารถหนีไปได้หรือไม่ สิ่งมีชีวิตที่มีระดับการฝึกฝนเช่นซูร่าและเหมยกงเจอถูกพวกเขาเพิกเฉยโดยอัตโนมัติท้ายสุดไม่ว่าคนหนุ่มสาวสองคนนี้จะมีความสามารถเพียงใด แม้ว่าพวกเขาจะชนะการแข่งขันชั้นยอด พวกเขาก็เป็นเพียงเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ดีที่สุดเท่านั้น และทุกคนที่ต่ำกว่าระดับเทพก็ไม่อยู่ในขอบเขตการพิจารณาของพวกเขาซึ่งเป็นจักรพรรดิ จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดกำลังไล่ตามพวกเขาเป็นการส่วนตัวและมันก็เป็นเวลากลางคืน แต่อีกฝ่ายกลับหนีไปได้จริงๆ นี่เป็นเรื่องจริงที่น่าเหลือเชื่อในตัวเขาเอง จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดพูดอย่างเย็นชาว่าชายหนุ่มคนนั้นที่มีชื่อว่าซูร่าระดมพลังพิเศษเพื่อที่จะหยุดข้าตอนนี้ ราชาปีศาจนกยูงและลูกสาวของเขาควรจะกลับไปที่เมืองเคอรีแล้ว ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมาก แม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถทำได้ในการโจมตีเมืองหลักๆโดยไม่ได้รับการอนุญาต จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงไปที่เมืองเคอรีเพื่อก่อปัญหาเนื่องจากชื่อเสียงของเขาแต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีเหตุผล นี่คือสาเหตุที่ราชาปีศาจนกยูงบอกพวกเขาว่าจะปลอดภัยในขณะนั้น เมื่อพวกเขากลับไปที่เมืองเคอรี แม้แต่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะควบคุมเมืองหลักได้อีกครั้ง เมื่อได้ยินว่าเป็นซูราที่ใช้พลังพิเศษเพื่อสกัดกั้นจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดทำให้ราชาปีศาจนกยูงและลูกสาวของเขาหนีไป ทั้งจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบและจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิง ก็แทบไม่น่าเชื่อเลย แต่ทว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นกันข้าจะกลับไปแล้วจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดดูเหมือนจะไม่มีความตั้งใจที่จะสนทนาต่อ หลังจากที่ดวงตาของพวกเขาจ้องมองกันอย่างเย็นชา เขาก็กลายเป็นความมืดและหายไปในตอนกลางคืนทันที จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบอยู่ที่นั่นปิดตาของเขาและปล่อยจิตสำนึกของเขากระจายไปทั่ว เขารู้สึกถึงเศษของความผันผวนทางจิตวิญญาณอันทรงพลังอย่างชัดเจนแต่ทว่าความคิดทางจิตวิญญาณที่เหลืออยู่นั้นอ่อนแอมากและไม่ทิ้งร่องรอยไว้มากมายจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงก็รู้สึกถึงมันอย่างเงียบๆการฝึกฝนจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขานั้นไม่ดีเท่ากับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบดังนั้นเขาจึงรู้สึกได้ถึงสิ่งต่างๆน้อยลง พวกเขายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดล้มเหลวในการสังหารราชาปีศาจนกยงและลูกสาวของเขาแต่จักรพรรดิปีศาจจะไม่โกหกนี่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดไม่จำเป็นต้องโกหกฉากที่อยู่ในใจของจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบคือซูร่าอย่างน้อยก็ได้จุดชนวนการระเบิดในระดับสิ่งประดิษฐ์ที่ฆ่าชีวิตของเขาและจากนั้นก็สามารถปิดกั้นเส้นทางของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดไม่ให้ไล่ตามราชาปีศาจนกยงลูกสาวของเขาได้ทันจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดจึงไม่สามารถไล่ตามพวกเขาได้สำเร็จ สำหรับชายหนุ่มที่ไม่ใช่เทพเจ้าด้วยซ้ำการสามารถทำได้ก็เพียงพอแล้วที่จะภาคภูมิใจเขาได้ให้เหรียญตราสัญลักษณ์กับเด็กทั้งสองคนนี้ถึงห้าชิ้นและเหตุใดเด็กทั้งสองคนนี้จึงไม่มาที่พระราชวังแห่งดาบเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาในขณะที่พวกเขายังอยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสแม้ว่าเขาจะช่วยพวกเขาจากระยะไกลแต่ทว่าการคืนสิ่งประดิษฐ์ซึ่งเป็นของเผ่าพันธุ์ของพวกเขาโดยไม่มีการตอบแทนใดๆนี่เป็นมิตรภาพที่ไม่สามารถตอบแทนได้โดยเฉพาะชายหนุ่มที่มีชื่อว่าซูราจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบชื่นชมเขามากเมื่อรู้สึกว่าเขาขึ้นไปบนภูเขาในพระราชวังแห่งดาบทุกวันนี้ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับดาบทำให้จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้น่าภาคภูมิใจจริงๆน่าเสียดายที่ทุกอย่างสายเกินไปด้วยการเสียชีวิตของเขาเขาได้อธิบายให้จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบทราบว่าดาบคือการเสียสละ น่าเสียดายที่เขาไม่เห็นว่าหน้าสุดท้ายของเขาเป็นอย่างไร เมื่อมองไปในทิศทางของเมืองเคอรีดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงมีความซับซ้อนเล็กน้อย เดิมทีเขาต้องการที่จะหยุดยั้งราชาปีศาจนกยงที่อยู่นอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสและฆ่าเขาและจากนั้นจึงค่อยคุมขังเหมยกงจือไว้และยึดเมืองเคอรีนี่คือความมุ่งมั่นที่เขาจะทำหลังจากตามหาราชาปีศาจนกยูงในวันนั้นแต่เขาก็ยังต้องปล่อยเสือกลับขึ้นไปบนภูเขาแต่ราชาปีศาจนกยูงหนีกลับไปที่เมืองเคอรีท้ายสุดมันเป็นเมืองหลักที่เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูง เคยบริหารมาหลายปีและแม้แต่ในฐานะจักรพรรดิเขาก็ต้องระวังมัน อาการบาดเจ็บที่เขาได้รับครั้งสุดท้ายยังไม่หายดีและดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งก่อนที่จะสามารถดำเนินการตามแผนได้ ผู้อาวุโสปรมาจารย์แห่งดาบข้าก็จะกลับแล้วเช่นกันเอาละตกลงพวกเรากลับกันเถอะ จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบและจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงมองหน้ากัน และในขณะเดียวกันพวกเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศและมุ่งหน้ากลับไปยังราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ร่างทั้งสองค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปและความคิดอันเป็นพระเจ้าในอากาศก็ค่อยๆหายไป ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ ประมาณครึ่งวันหลังจากที่จักรพรรดิปีศาจทั้งสามหายไปท้องฟ้าก็เริ่มสดใสและพระอาทิตย์ส่องแสงบนโลกนำมาซึ่งความอบอุ่นและลมหายใจแห่งชีวิต ทันใดนั้นอากาศก็บิดเบี้ยวเล็กน้อยมันบิดเบี้ยวเพียงเล็กน้อยและไม่สามารถมองเห็นได้เว้นแต่จะมองใกล้ๆหลังจากผ่านไปนานกว่าสิบวินาทีอากาศก็บิดเบี้ยวเล็กน้อยอีกครั้งความถี่ของการบิดเบี้ยวของอากาศจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ จากที่มีช่วงเวลาไปจนถึงไม่มีช่วงเวลาจากการบิดเบี้ยวเพียงจุดหนึ่งไปจนถึงการบิดเบี้ยวของอวกาศ เวลาและพื้นที่ดูเหมือนจะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในขณะนี้และอวกาศที่บิดเบี้ยวดูเหมือนไม่เข้ากับทุกสิ่งรอบตัวทันใดนั้นแสงและเงาก็สั่นไหว แสงและเงาที่บิดเบี้ยวทั้งหมดก็มาบรรจบกันที่จุดศูนย์กลาง มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นแสงและเงาที่บิดเบี้ยวทั้งหมดก็เคลื่อนเข้ามาใกล้เขามากขึ้นในทันที หน้ากากบนใบหน้าของถังซานหายไป เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาแม้แต่ผมของเขาก็หายไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของเขาไม่น่าพอใจเลย แสงและเงาที่บิดเบี้ยวรอยปรากฏบนหน้าอกของเขาซึ่งชัดเจนว่าเป็นวัตถุสัญญาณเวลาและอวกาศที่เขาได้รับจากการประมูลที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส วัตถุสัญญาณเวลาและอวกาศค่อยๆตกลงบนหน้าอกของเขาแสงและเงาที่บิดเบี้ยวอีกวงหนึ่งก็ปรากฏขึ้น และหินอเมทิสต์ขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นรอยอยู่เหนือหัวของถังซาน รัศมีสีม่วงจางๆตกลงมาและฉีดเข้าไปในคิ้วของเขานี่คือถิ่นทุรกันดารอันเงียบสงบไร้ร่องรอยของมนุษย์หรือสัตว์ป่าในความเป็นจริงแม้เดิมทีว่าจะมีสัตว์ป่าอยู่ที่นี่เนื่องจากการมาเยือนของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดเมื่อวานนี้จึงไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกล้าเข้าใกล้พื้นที่ต้องห้ามนี้เป็นเวลาอย่างน้อยสิบวัน รัศมีสีม่วงยังคงหลั่งไหลเข้ามาและมีบางอย่างลอยออกมาจากวัตถุสัญญาณเวลาและอวกาศ ในนั้นคือวงแหวนเก็บของสองวงของถังซาน ตรงกลางคิ้วของถังซานเป็นเหมือนหลุมลึกกลืนและดูดซับอยู่ตลอดเวลาความแวววาวของพื้นที่บนหินอเมทิสต์ขนาดใหญ่ค่อยๆจางลงจนกระทั่งตกกลางคืนอีกครั้งและหินอเมทิสต์ก็มืดลงและตกลงไปด้านข้างจนเกือบจะโปร่งใส เปลือกตาของถังซานสั่นเล็กน้อยและขนตาของเขาก็หายไปด้วยซ้ำ เมื่อเปลือกตาของเขาสั่น ผิวหนังของเขาก็มีร่องรอยของรอยแตกเริ่มตั้งแต่เปลือกตาแรกกระจายไปทั่วร่างกายกลายเป็นเศษซากที่ลอยอยู่ในอากาศ ผิวสีชมพูที่เพิ่งสร้างใหม่ปรากฏขึ้นมันดูแปลกมากณที่เมืองเคอรีเหมยกงจือน้ำตาคลอเบ้ายืนอยู่หน้าต่างและบ่นกับตัวเองว่าพี่ชาย เจ้ายังไม่ได้ถอดหน้ากากให้ข้าเลยเจ้าจะทิ้งข้าไว้แบบนี้ได้อย่างไรเวลาผ่านไปเรื่อยๆราวกับว่าเวลาผ่านไปนานแสนนานถังซานมีความรู้สึกแปลกๆอยู่เสมอเมื่อเขานำทุกสิ่งออกไปแต่ยังคงรักษาจิตสำนึกทางจิตวิญญาณไว้เล็กน้อย ทั้งตัวของเขาก็อยู่ในสภาวะระหว่างการดำรงอยู่และการหายตัวไป ท้ายสุดแล้วเขาไม่ได้อยู่ในระดับเทพ แล้วเขาจะต่อสู้กับบุคคลที่แข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิได้อย่างไร ไม่ว่าเขาจะมีความรู้และประสบการณ์มากเพียงใดในชีวิตก่อนหน้านี้ หากรากฐานของเขายังไม่เพียงพอเขาจะไม่สามารถต่อสู้กับจักรพรรดิแห่งโลกนี้ได้ช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นใหญ่เกินไป แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะไม่มีคำเตือนจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์แต่เขาก็เริ่มเตรียมการแล้ว ก็เห็นแก่เหมยกงเจอเขาจึงยอมสละฐานะต่ำๆร่วมกับเธอในการแข่งขันและมาถึงจุดสิ้นสุดของการแข่งขันในระหว่างกระบวนการนี้ถังซานคิดไว้แล้วว่าเขาและแม้แต่เหมยกงจืออาจตกอยู่ในอันตรายหลังจบเกมท้ายสุดเผ่าพันธุ์นกยูงก็ไม่ใช่เผ่าพันธุ์นกยูงที่ได้รับการคุ้มครองจากจักรพรรดิปีศาจนกยูงอีกต่อไป ดังคำกล่าวที่ว่าสิ่งสวยงามในป่าจะถูกทำลายด้วยลม หากไม่มีการป้องกันที่เข้มแข็งพอย่อมชัดเจนว่าพวกเขาอาจจะเจอกับสิ่งใดพวกเขาสามารถขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิเหล่านั้นที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาได้แต่ในกรณีนี้เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงก็เลือกใครสักคนที่จะผูกพันด้วยและจะไม่สามารถแข่งขันกับพวกเขาเหมือนเมื่อก่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหรือจักรพรรดิปีศาจปรมาจารย์แห่งดาบหากพวกเขาแสวงหาความคุ้มครองจากพวกเขามันก็จะไม่มีเงื่อนไข นี่ไม่ใช่สิ่งที่ราชาปีศาจนกยูงต้องการเห็นและไม่ใช่สิ่งที่เหมยกงจือต้องการเห็นถังซานยิ่งไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้คนรักของเขาอาศัยอยู่ใต้หลังคาของคนอื่นดังนั้นเขาจึงเริ่มเตรียมตัวที่จะออกเดินทาง ทำไมพวกเขาถึงไม่ปล่อยให้เพื่อนๆไปด้วยทำไมพวกเขาจึงแยกทางจากเจ้าต้าเหมาทันทีเป็นเพราะวินาทีสุดท้ายนี้ถังซานไม่รู้ว่าจักรพรรดิคนไหนที่อาจเป็นอันตรายต่อพวกเขาและเขาไม่แน่ใจเลยแม้แต่น้อยกับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ดังนั้น ศัตรูในจินตนาการของเขาจึงเป็นจักรพรรดิมาโดยตลอด ในชีวิตก่อนของเขาตอนที่เขาเป็นราชาแห่งเทพตำแหน่งเทพเจ้าของเขาคือเทพเจ้าแห่งสมุทรและเทพเจ้าอสูราและเทพอสูราถูกควบคุมโดยภรรยาของเขา เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองต่างก็อยู่ในระดับราชาเทพและทั้งสองก็มีสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าของตัวเองหลังจากที่ถังซานดูแลมานับไม่ถ้วนมันก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสุดยอด สิ่งประดิษฐ์โดยกำเนิดของเทพเจ้าอสูรานั้นเป็นดาบอสูราซึ่งเป็นดาบที่ถังซานมอบให้กับเหมยกงเจอเพื่อเชื่อมโยงและสังหารเหมิงเต้ด้วยพลังของเขา แล้วตัวเขาเองราถังซานเองก็เป็นผู้กลับชาติมาเกิดของราชาเทพเจ้าและความสัมพันธ์ของเขากับสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับการกำเนิดของเขาไม่เคยขาดหายเพียงเพราะเขาไม่สามารถนำสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูงติดตัวมาด้วยในระหว่างการกลับชาติมาเกิดเขาทำได้เพียงมาคนเดียวและเก็บสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูงไว้ที่อื่น ในขณะที่จิตสำนึกของเขายังคงฟื้นตัวการเชื่อมต่อระหว่างเขากับสิ่งประดิษฐ์ขั้นสูงก็เปิดออกอีกครั้งตามธรรมชาติดังนั้นหากเขาสามารถช่วยเหมยกงเจอติดต่อกับดาบอสูราได้เขาจะไม่สามารถติดต่อกับอาวุธระดับพระเจ้าของตัวเองได้อย่างไรนี่คือไม้เด็ดตัวจริงของเขาไม้เด็ดที่เขาสามารถแข่งขันกับจักรพรรดิได้อย่างแท้จริงตีศูนย์เทพสมุทรก็เป็นตีศูนย์สีทองของเขาด้วยแม้ว่าสิ่งที่เขาสามารถเรียกได้ตอนนี้ยังคงเป็นภาพฉายแต่พลังที่เรียกตีศูนย์เทพสมุทรสามารถนำมานั้นเกินกว่าที่จะเทียบเคียงได้กับดาบอสูรา ท้ายที่สุดนี่คือสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าหลักของเขาหากว่าจากระยะทางระยะห่างระหว่างตีศูนย์เทพสมุทรกับตัวเขาก็ใกล้กันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในระหว่างการแข่งขันถังซานไม่เคยคิดที่จะใช้ตีศูนย์เทพสมุทรดังนั้นจึงไม่สามารถเปิดเผยไม้เด็ดนี้ได้การได้มาซึ่งเหรียญอเมทิสทำให้เขาสามารถยกระดับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณและกระชับความสัมพันธ์ของเขากับตีศูนย์เทพสมุทร การเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษเป็นก้าวแรกสำหรับพวกเขาในการหลบหนีจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสแต่ถังซานไม่เคยคิดเลยว่าพวกเขาจะหนีจากการไล่ตามได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องได้รับคำเตือนจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ปรมาจารย์แห่งโชคชะตาอีกต่อไป ถังซานรู้ดีว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่เพียงแต่เตือนใจเท่านั้นแต่ยังกดดันพวกเขาอีกด้วยจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ อาจจะไม่มุ่งเป้าไปที่เหมยกงเจอและเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยงแต่เขาจะไม่ปล่อยตัวเองไปอย่างแน่นอนหากเขามองเห็นตัวเขาเองไม่ชัดเจน ภัยพิบัติที่ได้กล่าวมาจากปากนี้คงเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ดังนั้นถังซานจึงได้เตรียมการก่อนออกเดินทาง วิธีที่ง่ายที่สุดในการหลุดพ้นจากการควบคุมแห่งโชคชะตาคือปล่อยให้โชคชะตาของเขาหายไปอย่างสมบูรณ์ดังคำกล่าวที่ว่าหลังจากที่ภัยพิบัติพังทลายเขาสามารถสร้างใหม่ได้อีกครั้งดังนั้นซูราจะต้องตายโดยการตายของซูราเท่านั้นที่สามารถหยุดการล็อกของชะตากรรมของเขาเองได้วิธีที่ดีที่สุดที่จะตายคืออะไรถังซานมีแผนของเขา การปรากฏตัวของเทพสมุทรยังคงเป็นเพียงภาพลวงตา แต่สำหรับจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด มันนำมาซึ่งความกดดันอย่างมาก แค่ร่างลวงตาก็ทำให้จักรพรรดิปีศาจลำดับที่หกเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล แล้วร่างที่แท้จริงของเทพสมุทรอยู่ที่ไหน มันจะทรงพลังเพียงใด ถ้าร่างที่แท้จริงปรากฏขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ